มาเด้อ
สวัสดีครับมาพบกับช่องหนุ่มภูพานพี่น้องนี่มาหาไซเบ็ดแล้วบัดนี้เอามือหนึ่งกับว่างนะบัดนี้นี่เอา
ลืมใส่ฮอดเหยื่อพี่น้องเอ้ย
เอา มื้อนี้วันหยุดครับวันอาทิตย์ มากับเจ้าของหนองเพิ่นนี่เซียนหาปลา เพิ่นพามาครับ
เสียนหาลักยาม
มาใส่ เนี่ยครับไม้ครับ มาถ่ารุ่นกันวัดมีปลาบ่เด้อบัดนี้ถ้ามายามเนาะ ใส่อีกประมาณจักชั่วโมงหนึ่งมายามแม่นบ่
อืม
นะครับของไม้ ไม้ก็สวย สวยงามเลยนี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับประมาณ ประมาณเจ็ดโมงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะแม่นบ่เจ็ดโมงกว่าแปดโมง
อืม สากับสาเฮาเนาะ
เออ
อืม
มาลุ้นกันครับ มากับเจ้าของหนองนี่ ปรมาจารย์ใส่เบ็ด หาปลาแต่ละงวดเอ้ยไปกินน้ำเพิ่นแล้วมันเอาไปทอดไปหยัง ปลา ปลาหมอ มันปลาหมอคางดำวะพี่น้องคือหลายแถวบุเพิ่นเอาไป สิงคโปร์มีเด้เนาะปลาหมอหมอคางดำเนาะ
หลายโพด
อยู่บ้านนี่เขาหักว่าอันนั่นคือบ้านเขา เขาปล่อยรถเขาบ่เลยอัน
ว่าที่ไปเอาปูแหละพี่น้องเอ้ย
เออหาปูหา
อืมยันมันกัด
ปลา
ยันเมียบ่ให้จับมือ
<laughs>
เว้าเล่นเด้อ
ปูหลายปูหลายอยู่สิงคโปร์ มื้อนี้ก็มาหาปลาซะก่อน กินแต่ของทะเลหลาย เปลี่ยนรสชาติ นี่นะครับโอ้ดอกบัวงามครับพี่น้อง บัวขาว
น้องอยากได้บัวเอาดอกนั้นเอาดอกนี้
<laughs> เขากำลังที่ลื้อครับคลองนี่อาจจะเดือนหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเลยเด้อเขาจะฮื้อเสร็จเลยนี่ อาทิตย์หน้านี่แล้วเลยล่ะ มาก็สิมาหาใส่ด่าง นี่นี่ไม้
โอ้หูมันแบบนี้แหละเต่าเอ้ย
เหมาะอยู่
นี่แหละหูเวียนนะถ้าเห็น
ใส่เบ็ดปลาไหล
ถ้าเห็นได้กินรสแล้วนี่ ถ้ามีหู
ยัดไปโลด
อ๋ออยาก
ว่าเห็นหูก็ยัดไว้
พอได้
มันหากินมา มั่วเลย
ต้องเห็นหูตัว ยัดไว้ก็ ยัดไว้ก็บ่ได้ยัดหยัง
โอ้ยปลาไหลบ้านนี้บ่เฮ็ดหูดอก
แม่น ปลาไหลปริญญาเนาะเต้นเทคมาได้ปลาไหลบ้านนี่พี่น้องเด้อ
นะครับปลาหญ้าครับพี่น้องเกี่ยวให้งัวเด้เนาะงัวกินบ่คือหญ้านี่
กินแล้วเนาะ
มันคล้ายๆหญ้าลูซี่บ่
ส่งขาสั้นนี่โอ้ยขาบาดหมดเลยขั้นกับขั้นนี่
<laughs> มาหาปลาว่ากันใส่ส่งขาสั่นมา
โคธนัทส่งขายาว
เอานี่ครับ
ได้บ่ได้กระทารุ่นน้ำกันละพี่น้องเลย
เห็นคลิปนี้ก็ ถ้ารุ่นบัดมายามนะพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ใส่เหยื่อ เหยื่อหมู เบ็ดปลอมครับเบ็ดปลอม มากับเซียนเพิ่น คิดว่าบ่ผิดหวัง การผิดหวังกลับไปหากินข้าวกับแจ่ว <laughs> ตำบักหุ่ง <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สนิครับ ขอบคุณครับ